ครับสวัสดีครับพบกับลุงสันสายจ๊วดพี่น้องนะฮะเดี๋ยววันนี้ เราไปกินซอยจุ๊ตับหวานพี่น้องตับหวานสดๆเด้งๆเนื้อ ตับหย่อนพี่น้องตับหย่อนนะครับเป็นตับหย่อน โอ้โหหย่อนเงาวับเลยพี่น้องนะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณทั้งพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศนะครับ ที่เข้าไปชมลุงสันสายจ๊วดนะครับขอบคุณครับนะครับเดี๋ยววันนี้มาจ๊วดเลยพี่น้องจ๊วดจ๊วดนะครับกินโอ้โหนะครับพี่น้อง โอ้โห อื้อหือ ตับหวานจะตับพี่น้องโอ้โหมีตอนใหญ่เลยพี่น้อง ดูดิอร่อยอร่อย ตับหวานพี่น้องเอ้ย โอ้เนาะ ตอนใหญ่แต่กินกินได้สามคนแล้วมั้งนี่ตอนนี้นะครับ โอ้ หวานหวานหวาน หวานมาก หวานหวาน พี่น้องขอจดหน่อยหนึ่งพี่น้อง วิธีนะครับ อืมหวานจริงนะ แซ่บมาก ครับขอโทษทุกคนนะครับที่ว่าไม่กินดิบนะครับ เดี๋ยวลุงสันกินนี่ นี่เนี่ย โอ้ ลองเลย โอ้ สุดยอดเลยเนี่ย อืม สีสีมันใหญ่เกินพี่น้อง อืม อร่อย โอ้ผักนี่เป็นผักริ้ว ผักริ้วพี่น้องเอ้ย อืม ผักริ้วพันตับพี่น้อง ตับตับหย่อนนะนี่ นะครับ พี่น้องขออนุญาตจวดที่สองนะครับ จวดที่สองพี่น้อง อืม ข้าวเหนียวจังหน่อยพี่น้องร่างดี นะ เหนียวนี่ ตับตับตับ สุดยอดพี่น้องสุดยอด อืมพี่น้องต้องไปตับมันนะ ต้องไปตับจะเงาเงา เงาเนี้ย สุดยอดเลย โอ้โห สิวเสียพี่น้องเลยสุดยอด ครับพี่น้อง ยังไงลุงสันสายจ๊วดขอกินก่อนพี่น้องนะครับสุดท้ายนี้ ขอให้แฟนทั้งชาวไทยและต่างประเทศที่เข้ามารับชมนะครับจงเจริญรุ่งเรืองทุกท่านนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ เดี๋ยวกินต่อพี่น้องกินต่อครับโอเคครับ